กลับมาทำงานหลังหายป่วย ปีเตอร์คอเผยภาพจั๊ก ชวินยิ้มแจ่มใสกลับมาทำงานได้แล้ว หลังรักษาตัวจนหายมาช่าร่วมยินดีให้กำลังใจ ภายหลังจากที่นักร้องดังจั๊ก ชวินล้มป่วยด้วยโรควัณโรค และรักษาตัวจนอาการดีขึ้น ตามลำดับแต่ก็มีที่เจ้าตัวน้ำหนักลดไปกว่า แปด กิโลจนซูบผอมเกือบจำไม่ได้ทำให้แฟนๆอดเป็นห่วงไม่ได้ ล่าสุด ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีเตอร์คอบไดเรนดันก็ออกมาอัปเดตภาพของจั๊ก ชวินที่กลับมาทำงานได้แล้ว ขณะกำลังซ้อมร้องเพลงร่วมกับปีเตอร์และหนุ่มศรรามหลังรักษาตัวจนหายดี โดยได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมแคปชั่นว่า เพื่อนรักหายดีพร้อมทำงานครับ ด้านนักร้องตัวแม่มาช่าวัฒนพานิชก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจว่า ขอบุญบารมีที่จั๊กเคยทำไว้กลับมาคุ้มครองจั๊กด้วยดีใจที่เตอร์อยู่ข้างๆจั๊กนะครับห่วงใยครับทานอาหารเยอะๆนะครับสาธุอนุโมทนา และดีใจด้วยจริงๆ เพราะถึงชาจะไม่ได้สนิทกับจั๊กมาก แต่ชื่นชมการเล่นกีตาร์และเพลงเพราะๆมานานมากแล้ว ดูรายการสมัยก่อนที่ทำเพลงกันสามคนกับปีเตอร์ และพาท่องเที่ยวไทยเพลงเพราะมากพี่เธอฝากบอกจั๊กด้วยนะชาดีใจที่จั๊กหายแล้วดีใจมากครับ ขณะที่แฟนๆก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดี และอวยพรให้จั๊ก ชวินกลับมาแข็งแรงโดยไวเป็นจำนวนมาก